กรณีของลูกนัท นะไฮโซลูกนัทเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สำคัญเลยถ้าตาเขาบอด แล้วถ้าเกิดจากการกระทำของตำรวจโอ้โหได้เรื่องใหญ่ครับดังไปทั่วโลกครับ การ ควบคุมการชุมนุมและการสลายการชุมนุมมันมีสองคำตามกฎหมายควบคุม อ่าคือดูแลให้มันสงบเรียกว่าควบคุมสลายคือให้เขา อ่าหยุดการชุมนุมให้กลับบ้านเรียกว่าสลายมีควบคุมกับสลายภาษากฎหมายอยู่สองคำ นะครับ ตามคำสั่งของตำรวจเนี่ยนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกต้องหลีกเลี่ยงการใช้กำลัง ถ้าใช้ต้องใช้เท่าที่จำเป็นและไม่เกินสมควรแก่เหตุเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยไปยิงลูกตาเขาเนี่ยตั้งใจหรือเปล่าสมควรไหมเกินสมควรแก่เหตุหรือไม่ นะครับตำรวจต้องอธิบายอธิบายได้ก็หลุดอธิบายไม่ได้ก็คุก นะครับเพราะฉะนั้นตำรวจที่ไปปราบปรามนะครับไปควบคุมและไปสลายการชุมนุมนั้นก็เสี่ยงคุกตารางทั้งแพ่งทั้งอาญาและวินัยก็ว่ากันไป ส่วนตำรวจชั้นผู้ใหญ่นั้นก็มีออกคำสั่งมาแล้วว่า ให้ผู้ใต้บังคับบัญชานั้น ปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงคำสั่งของศาลแพ่ง คือใช้ความระมัดระวังในการควบคุมและสลายการชุมนุมหลีกเลี่ยงการใช้อาวุธกฎการใช้กำลังนั้นก็ให้หลีกเลี่ยง ให้คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก นะครับนะ ไม่ใช่คำนึงถึงความปลอดภัยของตำรวจคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก นะครับพี่น้องประชาชนครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะฮะนะครับเยอะๆนะเป็นรายการให้ความรู้ทางกฎหมายเป็นความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องการเมืองแต่เราพูดกลางๆนะ Facebook เราจะได้แบบดูแล้วมีคุณค่า นะไม่ใช่แบบทิ่มตำแทงอะไร สุดโต่งอะไรไม่ต้องครับสุดโต่งมีเยอะแยะ เพจ นะครับคนที่ไลฟ์สดแบบสุดโต่งด้านการเมืองไม่ว่าเชียร์รัฐบาลแบบสุดโต่งด่ารัฐบาลแบบสุดโต่งมาเยอะแยะเพจเรา ขอเอาไว้เอาให้ความรู้แบบกลางๆแต่ตอบคำถามทุกคำถาม นะครับเออนะครับ นะครับเออเนี่ยมีคนบอกอะไรประชาชนถูกยิงนะก็ว่ากันไปยิงยิงหรือไม่ยิงเราไม่ทราบ นะถูกยิงก็ต้องดูกระสุนจริงกระสุนยาง นะพลุตะไลเยอะแยะไปหมดตะกี้ผมดูนะมีทั้งจุดพลุ มีทั้งลูกแก้วหนังสติ๊กกระสุนยาง อะไรต่ออะไรมันเยอะแยะ นะการเกิดเหตุที่เกิดเหตุในเวลากลางคืนยิ่งตอนนี้เป็นไงสามทุ่มไปแล้วเคอร์ฟิวแล้วตอนนี้เราก็เริ่มยุ่งแล้ว นะครับ ใครฝ่าฝืนเคอร์ฟิวก็โทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทตามข้อกำหนดของพลเอกประยุทธ์ก็ว่ากันไป ติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้องประชาชนครับเราคุยกันแบบสบายๆให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชน นะเรื่องไฮโซลูกนัทเป็นเรื่องที่น่าสงสารมาก และเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าไฮโซลูกนัทนั้น ตาบอด นะครับจะเป็นเรื่องใหญ่ผมบอกเลยเรื่องใหญ่ แล้วมันจะเป็นประเด็นไปถึงต่างประเทศ ไปถึง ยู เอ็น ไปถึงเป็นประเด็นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่จะเกิดขึ้น ในเดือนนี้หรือเดือนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไฮโซลูกนัทหรือที่เรียกว่าสลิ่มกลับใจเนี่ย เกิดตาบอดขึ้นมานี่โอ้โห ฝ่ายค้านต้องหยิบยกเป็นประเด็นแล้วไปเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ว่ามีการใช้กำลังทำร้ายประชาชนมีการพยายามฆ่าประชาชนอะไรต่างๆก็ก็เป็นแนวของฝ่ายค้าน นะเขาต้องเล่นงานแน่นอนเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มันอ่อนไหว ต่อความรู้สึกของประชาชนก็เป็นหน้าที่ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องรีบไปค้นหาความจริงแต่ผมฟังรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์แล้วไม่ค่อยสบายใจบอกเออนะตรวจสอบแล้วยังตายังไม่บอดหมอยังไม่ยืนยันแต่หายเมื่อไหร่จะไปแจ้งข้อกล่าวหาผมว่าไม่ต้องพูด เขาตาบอด ซึ่งอาจจะเกิดจากเจ้าหน้าที่หรือเกิดจากไหนแล้วเนี่ย เราก็ต้องเห็นใจเขา ไม่จำเป็นต้องไปแถลงข่าวบอกว่าหายเมื่อไหร่เดี๋ยวเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา ผมว่าไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง ก็คงไม่มีใครว่าอะไรหรอกครับ ก็ฝากท่าน โฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านพลตำรวจตรีปิยะ นะครับก็ฝากครับไม่ต้องพูดนะเพราะว่าอะไร เพราะพูดแล้วมันก็จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์ท่านในทางลบ โดยเฉพาะคนที่ต่อต้านตำรวจ ท่านก็บอกว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ยืนยันว่า บอดหรือเปล่า ท่านไม่ต้องไปพูดแล้วครับหายเมื่อไหร่เรียกมารับทราบข้อกล่าวหานะครับอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ายิ่งพูดไปมันก็ ทำให้คนเกลียดตำรวจมากขึ้น นะครับนะนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพนะครับเราไม่จำเป็นต้องพูดครับ นะจับผู้ประท้วงวันนี้สามร้อยรายห้าร้อยรายยึดรถวันละสองสามร้อยอะไรต่างๆผมว่าไม่ต้องมาแถลงเราเงียบๆดีกว่ามั้ง นะครับมันไม่ใช่ว่ามาแถลงแล้วผู้ชุมนุมจะกลัวที่ไหนมันไม่มีใครกลัว อ่า นะครับ เข้าใจไหมฮะ นะ มันไม่ได้มีใครกลัวไม่ใช่มาแถลงทุกวันทุกวันทุกวันบอกจับเท่านั้นยึดเท่านี้อะไรมันมีคนกลัวที่ไหนไม่มี เพราะฉะนั้นผมว่าไม่ต้องไปแถลงตัวเลขการจับกุมอะไรเงียบๆก็พอแล้ว นะคุยเอ่อขอความเห็นใจประชาชนตำรวจจำเป็นต้องรักษาความ สงบ นะเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าที่ต้องทำตามกฎหมายเนื่องจากมีข้อกำหนดห้ามชุมนุมเกินห้าคนขึ้นไปห้ามมั่วสุมสิบคนขึ้นไป นะผิดพรบโรคติดต่อพรบ รักษาความสะอาดพรบจราจรต้องเห็นใจเข้าใจตำรวจนะครับผมว่าพูดอย่างนี้ผมว่าตำรวจดีนะ คนก็รักตำรวจแต่ถ้าบอกว่าจับ ดำเนินคดีทุกตัวบท นะทุกบททุกมาตราโอ้ยนะ ผู้นำประเทศคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ ดำเนินคดีทุกตัวบททุกมาตรา ใคร fake news ดำเนินคดี ให้ถึงที่สุด รายงานให้ทราบภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้โห ตั้งศูนย์ปราบ fake news บิดเบือนใส่ร้าย ข้าราชการหน่วยงานของรัฐทำให้ประชาชนตกอกตกใจหวาดผวาข้อมูลเป็นเท็จ เราดำเนินคดี นะ ทุกตัวบททุกมาตราโอ้โหฟังแล้วดูแล้วมันน่ากลัวมากเลยแต่ปรากฏว่าอะไรไม่มีใครกลัวเลย นะครับอืมนะครับ อันนี้ก็เล่าเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังว่าการแถลงข่าวรัฐบาลบางทีมันอาจจะกลายเป็นการเหมือนยั่วยุ นะคดีพรบคอมคดีความมั่นคงคดีอะไรเยอะแยะไปหมดอะมาตราร้อยสิบสองบ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมด นะนะครับมีกฎหมายที่จะมาเล่นงานประชาชนเยอะแยะมากจนประชาชนแรกๆก็กลัวพอนานๆก็ว่าโอ้โห ขู่กูมานานแล้ว นะ อะไรก็จับอะไรก็จับเหมือนป้าเป้าเคยบอก นะอะไรก็จับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับอะไรก็จับ พูดคำก็จับสองคำก็จับนะแรกๆประชาชนก็อาจจะกลัวพอนานเข้าไปโอ้โห นะไม่กลัวแล้วประชาชนเริ่มดื้อยาแล้ว แต่ที่แต่ที่ผมกราบเรียนต่อพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ ยุยงไปส่งเสริมให้ท่านทำผิดกฎหมาย แต่ก็อยากจะบอกว่าเรื่องการแถลงข่าวรัฐบาลเนี่ยหรือตำรวจเนี่ยก็พยายามแถลงข่าวแบบซอฟต์ๆนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงเรื่องการจับการค้นการอะไรอะไรมันไม่ต้องอะตะกี้เห็นอะไรอะ อ่าอะไรโตโต้หรืออะไรนะวีวอลันเทียเขาเขาไลฟ์สด ก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบไปที่บ้านเขาไปอะไรอะไรต่างๆนะ คือการที่เราแบบคล้ายๆว่าตำรวจเนี่ยลุกเข้าไปที่บ้านเขามากขึ้น นะเขาก็มองว่าเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพเขา นะเหมือนกับแบบจะไปเล่นงานเขาตั้งแต่บ้านเลยไปตรวจไปค้นไปอะไรสกัดนู่นสกัดนี่มันก็ทำให้ ประชาชนเขามองว่า เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือไม่เขาตั้งคำถามนะ เพราะมาตราสามสิบสี่ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญ มาตราสามสิบห้าสื่อมวลชนอย่างผมอินฟลูเอนเซอร์ ก็มีสิทธิ์ในการที่จะแสดงความคิดเห็นและการนำเสนอข่าว ภายใต้กรอบจรรยาบรรณของวิชาชีพ คือต้องมีจรรยาบรรณด้วยไม่บิดเบือนไม่ใส่ร้าย นะครับนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เพราะฉะนั้นมันเป็นเสรีภาพไม่ใช่ไปค้นบ้านเขาอะไรต่างอ้างว่ามาจากตำรวจสันติบาลนะครับ ไปสะกดรอยเขาบ้างติดอ่า จี พี เอส ใต้ท้องรถสะกดรอยนะเหมือนกับคุณช่อพรรณิกาไอ้แบบนี้มันก็จะกลายเป็นการ นะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับนะก็ก็ฝากไว้ นะครับนะนะฮะนะครับก็ นะครับก็ให้ความรู้กับประชาชนนะฮะก็ดูนะครับไม่รู้ว่าวันนี้มีคนตายคนเจ็บยังไงไหม นะผมก็ตามดูข่าวนะครับแถวแถวแฟลตดินแดงเนี่ยสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยแถวแถวราชปรารภแถวอะไรเนี่ยก็ก็ติดตามข่าวนะครับว่ามีคนตายมีคนเจ็บไหม นะตามอยู่ผมตามอยู่นะครับ นะผมตามอยู่ นะฮะนะกำลังตามอยู่นะ เออ นะครับก็ดูกันนะครับ นะก็ดูว่าวันนี้มีคนเจ็บคนตายอะไรยังไงหรือไม่ นะครับมีคนบอกคิดถึงท่านเดชานะครับขอบคุณครับ นะอาจารย์ก็จะ ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนทุกวันนะครับก็ดูกันนะครับมีคนเจ็บคนตายไหม